เรารอบนี้จะใช้เพลงไหนนะฮะต้องมาคุยกับเขาครับน้องออมสินครับเชิญครับ
ค่ะ อ่ะออมสินใส่เสื้อเขียวแล้ว
<laughs> กองเชียร์ออมสินครับ นี่
อืม
รอบนี้มีถุงมือหนังด้วย
อ่า ค่ะ
เอาสิ
ออมสินรอบนี้เพลงอะไรครับ
เพียงพอครับ
เพียงพอ
เพียงพอเปลี่ยนแนวเลย
เปลี่ยนแนวเลยร็อกเกอร์ต้องอย่างนี้
อืมค่ะ
โอเคครับเพียงพอจากออมสินครับ
ทุกวันแค่มี เธอฉันยังไง ก็เพียงพอ ชีวิตบางคนดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไรได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้มีทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มี เธอฉันยังไงก็เพียงพอ ชีวิตบางคน วิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดีเพราะมัวแต่มองที่ไม้ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้มีทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงคือเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมด แล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ Oh, yeah. Now, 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 yeah, yeah, yeah. Oh. ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างไร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้ไม่ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิมตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้ในตาทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันที่มี เธอฉันยังไงก็เพียงพอ
เพียงพอจากออมสินนะครับปรบมือให้ด้วยครับ
โอ้โห
โอ้
ออมสินไม่ออมแรงเลยนะโอ้โห
เพียงพอไหมครับเพียงพอไหมครับขนาดนี้โอ้โห ออมสินมันจนโต๊ะนี้องค์ลงไปหนึ่งเลยนะครับ
เออนะ
เรียบร้อยไปแล้วออมสินได้เรื่องเลยออมสิน คนต่อไป
มาดูน้องมุกกันดีกว่านะคะ
รอบนี้รอบเพลงเร็วนี้นะครับเราจะประกวดกันแบบต่อเนื่อง12คนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเราไม่เบรกแล้วค่ะนะคะเพราะอารมณ์แต่ละคนนั้นกำลัง
โอเค กำลังได้ที่
ที่เลยนะคะ
ครับพบกับ
เชิญน้องมุกเลยค่ะ
น้องมุกครับเชิญครับ